เอ็กแซกมาจีบนี่ยังไงเอ่ยครับ
เอ่อยังไม่มีนะครับยังไม่มีครับก็ก็ด้วยความที่อาจจะเกิดจากที่พี่ต้าอยู่ Exact ด้วยก็เลยมีข่าวว่าเออ win จะไป Exact หรือเปล่ายังไม่มีครับแล้วก็ตัว win สัญญาช่องเจ็ดก็ยังไม่หมดด้วยครับ
กี่ปีหมดครับ
อีกประมาณปีหนึ่งครับ
อ่าฮะถ้าหมดแล้วนี่ถ้าเขามาจีบจริงไปไหมเอ่ย
ยังไม่ทราบนะครับก็คือยังไม่รู้ด้วยอนาคตก็ยังยังยังไม่แน่ไม่นอนขึ้นอยู่ว่าตอนนั้นจะยังไงมากกว่าครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะว่ายังมีสัญญาช่องเจ็ดด้วยนะครับแล้วก็ยังมีละครช่องเจ็ดด้วยอีกหลายเรื่องครับ
แต่ถ้าเขาเข้ามาคุยนี่คือเราแบ่งรับแบ่งสู้ไว้ก่อนนะครับ
เอ่อ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่ยังไงตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าสัญญาช่องเจ็ดก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ยังยังไม่คิดว่าจะย้ายไปที่ไหนด้วย
มีข่าวว่ามีค่ายละครที่ช่องสามจีบว่าเออถ้าหมดสัญญาให้ไปเล่นละครที่กัน
เอ่อ ยังไม่ทราบจริงๆนะครับคือยัง win ยังไม่เคยถึงหู win นะครับ ยังไม่มีครับและอีกอย่างอย่างที่บอกว่าคือติดสัญญาช่องเจ็ดอยู่ด้วยครับเป็นไปไม่ได้ครับ
คือยังไงก็ตอนนี้ยังเรียกว่าภักดีช่องเจ็ดอยู่
ใช่ครับยังอยู่กับช่องเจ็ดนะครับ
ถ้าหมดกับช่องเจ็ดแล้วนี่จะเซ็นกับช่องเจ็ดต่อไหมครับ
จริงๆยังไม่ทราบเลยเพราะตัว win เองก็ยังที่บอกว่ายังไม่แน่ไม่นอนว่าอาจจะมีเรื่องเรียนด้วยอะไรเงี้ยเข้าก็เข้ามายุ่งด้วยแล้วก็ยัง ยังยังไม่รู้เลยต้องดูก่อน